โบราณท่านว่าน้ำสำคัญ ป่าต้นคนสุพรรณผ่องแผ้ว แดนดินถิ่นที่สูวันธรรมชาติมาดเอ่ยผิวจึงเกลี้ยงเสียงแจ้วแจ่มน้ำคำสนอง บทประพันธ์ซึ่งบันทึกด้วยเส้นดินสอขาวบนสมุดไทยดำโดยต้นฉบับดั้งเดิมนั้นกรมศิลปากรได้บันทึกเป็นข้อสันนิษฐานเอาไว้ว่ามีร่องรอยของการเขียนคำว่าช้างอยู่ตรงหน้าคำว่าป่าต้นคนสุพรรณและมีร่องรอยการลบคำว่าช้างออกเพราะเป็นคำที่แต่งเกินมานั่นเอง